พระองค์บอกว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้ทุกข์เหล่านั้นทั้งหมดเนี่ยมีเพราะฉันทะเป็นมูลมีเพราะฉันทะเป็นเหตุ เพราะว่าฉันทะคือความพอใจเป็นมูลของความทุกข์ สัตว์เนี่ยพอใจสิ่งใดสิ่งนั้นจะสร้างความทุกข์ให้กับสัตว์นั้น แต่นั้นใครก็ตามที่มีความพอใจ เดี๋ยวเขาจะทุกข์ละ บางคนในครั้งพุทธกาลก็แย้งพระพุทธเจ้าว่า เฮ้ยความพอใจนี่มันทำให้ได้ความสุขสิ มันจะทุกข์ได้ยังไง ใช่ไหม เจ้าก็บอกก็จริงอยู่นะ แต่เพราะว่าสิ่งที่เราพอใจเนี่ยมันไม่อยู่คงที่ถาวรแบบนั้น เราพอใจดอกไม้เนี่ย ดอกไม้นี่สวยไหมสวย แต่ดอกไม้นี่ถาวรไหม
ไม่
ไม่ถาวร เวลามันเหี่ยวแล้วเราชอบไหม
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเห็นนะ เราพอใจมันชั่วคราวไง เราพอใจว่านี่ลูกเรา แต่เวลาลูกเราป่วยเราสบายใจไหม เราก็ไม่สบายใจเราทุกข์ใจ เวลาลูกเราเจ็บ ลูกเราจะตาย นะ เราก็ ไม่สบายใจ เพราะเราไปมีฉันทะความพอใจในสิ่งนี้ คนในกรุงเทพตายต้องเยอะก็เห็นโยมก็เฉยๆ ไม่เห็นไปงานศพก็เลย แต่พอคนนี้นามสกุลเดียวกับเราเฮ้ย พ่อเรา แม่เราลูกเรา ทำไมไปทำไมร้องไห้ทำไมเสียใจ เพราะอะไร เพราะเรามีฉันทราคะความพอใจในเขาผูกพันในเขาใช่ไหม พระศาสดาก็เคยถามเรื่องนี้กับคาเมนิ นะ คนที่ตายในเมือง มีไหม ที่ตายแล้วเธอเสียใจบ้างไม่เสียใจบ้างมี ไอ้ที่เสียใจเพราะอะไรไม่เสียใจเพราะอะไร ที่เสียใจก็เพราะข้าพงมีฉันทราคะในบุคคลนี้ ก็เลยเสียใจ คนที่เราไม่ได้ไปรักชอบพอใจเราก็เฉยๆ ตายก็ตายไป นะ ไม่เห็นมีอะไร เราพอใจยศ วันหนึ่งเราต้องเสื่อมยศ เราพอใจลาภวันหนึ่งเราก็มีโอกาสเสื่อมลาภ หลายคนในโลกนี้ก็มีความเสื่อมลาภเจอความเสื่อมลาภโดยกระทันหันแบบ ช็อกไปเลยใช่ไหม ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน บางคนครอบครัวตายหมดเลยเหลือคนเดียว งงแล้วทีเนี้ยทำอะไรไม่ถูกเลยใช่ไหม ความสูญเสียมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราจะ ป้องกันความทุกข์นี้ยังไง เราจะยืนหยัดยังไงได้อยู่บนโลกนี้ นะ เนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะ บอกวิธีแก้ นะโดยให้เราเนี่ยมีปัญญา มองเห็นตามความเป็นจริงนะ ว่าทุกข์ใดๆในโลกนี้ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอดีต อนาคตหรือปัจจุบันเนี่ย มีเพราะ ฉันทะคือความพอใจเป็นเหตุเท่านั้นเอง